ปัญหาของส้นเท้าแตกเนี่ยก็เป็นปัญหาทุกคนผมก็เป็นส้นเท้าแตกเหมือนกันครับเพราะว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันต้องยอมรับครับว่าบ้านสมัยปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นบ้านแบบบ้านไม้นะครับมันก็เป็นลักษณะคือเป็นบ้านที่เทปูนนะครับปูกระเบื้องบ้างหรือปูแกรนิโต้บ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับเวลาอยู่ในบ้านอ่ะเราไม่ใส่รองเท้ากันแต่รองเท้าภายในบ้านก็มีขายนะแต่เราไม่ใส่กันเพราะมันสะดวกเนาะเวลาที่เราเดินถูกพื้นที่มันแข็งแน่นอนอยู่แล้วครับเท้าเราก็คือส่วนรับน้ำหนักของร่างกายทั้งตัวใช่ไหมมันก็จะเกิดการแคกครับหรือการแตกนั่นเองก็จะกลายเป็นส้นเท้าแตกนะครับหรือว่านิ้วเท้าอะไรเงี้ยแตกตามฝ่าเท้านะครับซึ่งถ้าเป็นลักษณะนี้เพื่อนๆหลายคนนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเกิดความเจ็บปวดถ้าหากว่ามันเป็นรอยที่มันลึกนะครับวิธีการแก้ไขก็คือหาครีมมาทาครับหรือหาในกลุ่มที่เป็นพวกผิวมะกรูดมาทาผมก็เคยใช้นะหรือใช้สารส้มก้อนนะครับมาถูๆผมก็เคยใช้มาแล้วครับถามว่าได้ผลไหมก็ได้ผลครับแต่สุดท้ายเองนะครับผลลัพธ์ที่ได้กลับมานะครับก็คือถ้าหากใช้เป็นครีมนะครับก็คือลื่นเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นครีมที่มอยเจอไรเซอร์ค่อนข้างเหนียวนะครับแล้วก็ข้นครับเวลาที่เราเดินตามพื้นบ้านครับลื่นบางทีเราล้มหัวแตกครับถูกไหมเราทาทั้งฝ่าเท้าแต่ถ้าเผื่อใช้มะกรูดมันก็ไม่สะดวกครับมันต้องคอยล้างและคอยซับออกนะครับมันก็ไม่ดีและสุดท้ายครับใช้สารส้มเอามาถูนะครับข้อดีมันก็ดีอยู่แหละครับแต่ข้อเสียครับตอนที่เราใช้ตอนที่เราถูครับมันรักษาได้ครับแต่พอสักพักนึงมันก็แตกกลับมาเหมือนเดิมครับสุดท้ายก็ต้องกลับไปใช้ครีมครับผมดังนั้นนะครับถ้าหากว่าใครนะครับเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับผมแนะนำนะครับว่าวิธีการแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆครับซื้อรองเท้าใส่ในบ้านครับใส่ในการเดินครับเชื่อผมเถอะแล้วก็ทุกๆวันครับหาโลชั่นทาครับเท้าก็กลับมาปกติแล้วครับ